ใบเฟิร์นตกใจข่าว เชนธนาเผยเรื่องสัญญาและค่าตัวพรีเซนเตอร์ที่ได้รับค่ะ ใบเฟิร์นพิมชนกนางเอกสาวที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าของแบรนด์อดีตนักร้องหนุ่มเชนธนา ซึ่งในตอนนี้กำลังประสบปัญหาถาโถมเข้ามาอย่างหนักค่ะ ล่าสุดใบเฟิร์นพิมชนกได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเมื่อถูกถามว่า ตัวเธอเองได้รับผลกระทบจากเรื่องที่เกิดขึ้นบ้างหรือไม่ ซึ่งใบเฟิร์นเผยว่าไม่ได้กระทบค่ะ แต่ตอนเห็นข่าวเมื่อวานก็ตกใจ เห็นข่าวเมื่อวานเลยค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีปัญหาอะไรมากขนาดนี้ เพราะส่วนตัวเฟิร์นเองหมดสัญญากับแบรนด์ไปเป็นปีๆแล้ว แต่ที่เคยร่วมงานกับพี่เชนถ่ายแบบทำงานกัน ไม่เคยมีปัญหาเลยค่ะ พี่เชนก็ตั้งใจทำงานมากๆ ค่าตัวก็ได้รับเรียบร้อยตามสัญญาทุกอย่าง ตอนที่ทำงานกันก็ไม่เคยมีปัญหา หนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวาน แต่ปกติเวลารับงานเราก็จะสกรีนเต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้ว ก่อนจะรับเราพยายามทำเต็มที่เท่าที่เราจะตรวจสอบได้ ก็ไม่ได้กังวลค่ะ มีผลพวงอะไรหรือไม่ เพราะของเฟิร์นเองก็หมดไปเป็นปีแล้วด้วย เรื่องผู้เสียหายที่มีผู้ออกมาอันนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดทั้งหมดจริงๆค่ะ เพราะพอเราหมดสัญญามาเป็นหลักปี ก็ไม่ได้ติดต่อกลับเลย ก็เลยไม่ได้รู้เรื่องราวรายละเอียดความเคลื่อนไหวอะไรค่ะ